กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็มีบทความดีๆ จากท่านทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลนะครับ ที่พูดถึงเรื่องของน้องชมพู่ ซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับ โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ ฟังท่านผบตรพูด แสดงว่าตำรวจ รู้ว่าใครทำแต่ยังหาพยานหลักฐานเอาผิดไม่ได้ และคนร้ายนะครับ น่าจะเป็นเครือญาติทางสายแม่ วงเล็บจากเส้นผม คำพูดของผบตรชัดเจนว่าไม่ใช่การลักพาตัว แต่จงใจอุ้มไปปล่อยไว้ รู้ทั้งรู้ว่าเด็กอาจตายได้ ดังนั้นจะตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาหรือไม่เจตนา แต่ไม่ใช่ประมาททำให้ตาย ส่วนทนายเองคิดว่าคนร้ายอุ้มไปเพื่อต่อรอง แต่พอเรื่องบานปลายเลยทิ้งชมพู่ไว้ และคิดไม่ถึงว่าน้องชมพู่จะตาย แต่เมื่อเกิดการตายก็เลยปกปิดความผิด สร้างภาพให้เหมือนถูกอนาจารแต่เมื่อแพทย์ยืนยันว่าไม่ถูกละเมิดทางเพศ คดีจึงพุ่งกลับไปหาบ้านสี่หลัง สามหลังเหนื่อยหน่อย อีกหลังสบายใจขึ้น สรุป เอฟ ซี ลุงพลสบายใจได้ครับ และนี่ก็เป็นบทความจากท่านทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลนะครับ แต่ความจริงนั้นจะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถ้าวันที่จับตัวคนร้ายได้จริง มาทำแผนรับสารภาพทุกคนก็จะได้รู้ความจริงนะครับ ว่าเหตุจูงใจในการกระทำครั้งนี้คืออะไร และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ